สองข้อนี้อาจจะตกใจ นะครับตกใจเลยนะ เพราะว่าทำไมพระคัมภีร์ตอนนี้ถึงพูด หรือใช้คำที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง อย่างมากนะครับ อยากให้พี่น้องเปิดในสดุดีบทที่116ข้อที่11และข้อที่12ครับ สดุดี116ข้อที่11และข้อที่12ในมือของท่านอาจจะมีหลายเวอร์ชันนะครับในพระวจนะพระเจ้า อยากให้ทุกท่านนะครับดูถ้อยคำของพระเจ้าในสองข้อนี้ผมจะ นำพี่น้องนะครับ ในการอ่านนะครับถ้อยคำของพระเจ้าใน สองข้อนี้สดุดี116ข้อที่11และ12ในฉบับ1971นะครับได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจว่า คนเรานี้เป็นคนโกหก ทั้งนั้น ข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้าได้ เนื่องจากบรรดาพระราชกิจอันมีพระคุณต่อข้าพเจ้า นี่คือ1971ครับ ถ้าเป็นฉบับแปลใหม่ NTV กล่าวไว้อย่างนี้ว่าข้าพเจ้าเอ่ยปากโดยพลันว่า ไม่ว่าคนไหนก็ไว้ใจไม่ได้ พระผู้เป็นเจ้าให้ข้าพเจ้ามีอย่างเหลือล้นแล้ว ข้าพเจ้าจะเอาอะไรมาตอบแทนพระองค์เล่า ฉบับมาตรฐาน 2011 กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจว่า มนุษย์ทุกคนเป็นคนโกหก ข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระยาเวห์สำหรับความดีทั้งสิ้นของพระองค์ ที่มีต่อข้าพเจ้า พี่น้องครับนี่คือ3เวอร์ชัน เวลาเราฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ เหมือนพระวจนะพระเจ้าบอกเราทุกคนว่าเราเป็นคนที่โกหกใช่ไหมครับ ถ้าเป็น1971บอกว่า ข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจว่าคนเรานี้เป็นคนโกหกทั้งนั้น ก็หมายความว่าชี้มาที่ตัวเราทั้งหลายใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแปลใหม่ นะครับ New Thai Version บอกว่า ข้าพเจ้าเอ่ยปากโดยพลันว่าไม่ว่าคนไหนก็ไว้ใจไม่ได้เห็นไหมครับ ปัจจุบันเราเห็นสังคมเราวุ่นวายสับสนใช่ไหม แล้วเกิดปัญหาก็เพราะว่าอะไรครับ บางทีดูหน้ามันดูไม่ออกใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่เห็นข้างใน บางทีดูหน้าแล้วทำไมครับ มันมีคำพูดใช่ไหมครับ บอกว่าดูหน้าแล้วไม่ได้รู้ใจ
รู้ได้
ใช่ไหมครับจริงๆถ้าดูหน้ามันต้องเห็นข้างในใจใช่ไหมเหมือนที่พระวจนะของพระเจ้าบอกกับเราทั้งหลาย นะครับ พี่น้องครับ เราเองเคยตกใจไหม เวลาเราเห็นมีเทศกาลต่างๆเห็นไหมครับ มี ปีใหม่ใช่ไหมหรือมีงานเฉลิมฉลองอะไรต่างๆเขาจะมีประทัดเขาจะมีพลุใช่ไหมที่จุดแล้วมีเสียงดัง บางครั้งเราได้ยินข่าวว่าหมาวิ่งแมววิ่งใช่ไหมครับหรือหายไปเลย เวลาเราเห็นข่าวสาร เหมือนเราเห็น เขาจัดประเพณีที่นครพนมเห็นไหมครับ เรือ ไหลเรือไฟเห็นไหมครับ เรือลำหนึ่งไหม้แล้วมีทุใช่ไหมครับระเบิดแบบไปก็เรื่อยทางแล้วทำให้คนมีคนบาดเจ็บเห็นไหมครับ บางครั้งเราได้ยินเสียงนี้เราก็ตกใจใช่ไหมครับ บางครั้งคนที่มีอายุมากๆก็ตกใจใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่น้องครับ บางครั้งเราตกใจเพราะเสียงประทัดบางครั้งเราตกใจเพราะมีเสียงระเบิด หรือมีเสียงปืนใช่ไหมครับ บางครั้ง ฟ้าร้องใช่ไหมครับคำรามอย่างเนี้ย ผมว่าหลายคนรีบวิ่งเข้าที่หลบใช่ไหมเพราะกลัวฟ้าจะผ่า อย่างนี้ตกใจครับบางคนตกใจเห็นงู เป็นไงบ้างครับผมเองมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งไปที่สวน แล้วก็เดินเข้าในสวนใช่ไหมครับทางเข้าก็ประมาณ2 เมตรก็เดินเข้าไป มันก็จะมีต้นไม้ที่เป็นไม้แบบอยู่หน้าโบสถ์เราเนี่ย พอเดินไปแล้วก็ งูคงจะเห็นผมเหมือนกัน และผมเองก็ไปเหมือนกันผมก็ก้าวปั๊บงูก็มาเจอกันปั๊บงูก็ กระโดดไกลมากนะครับ ผมก็เหมือนกันก็ 3-4 ก้าวก็ต่างคนต่างไปคนละทางเห็นไหมครับเวลาเราตกใจจะเป็นอย่างนั้น นะครับ บางคนตกใจในเรื่องอะไรครับอาจจะเป็นความฝันใช่ไหม ฝันแล้วก็ตกใจนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น บางคนผู้หญิงนี่เห็นอะไรครับ เห็นเขียดแต่ปาดขายาวๆนะครับ <laughs> วิ่งจั่นเลยบางคนเห็นงูเห็นอะไรครับตุ๊กแกจิ้งจกก็เอา คือเอาตัวเองออกจากสิ่งเหล่านั้นเลยวิ่งหนีจากตรงนั้นเลยเห็นไหมครับ พี่น้องครับ ถ้าเราดูในพระวจนะพระเจ้า ในสดุดี116ก็อยู่ในอาการตกใจเหมือนกันครับ เพราะอะไรครับ ผู้เขียนนะครับบทเพลงสดุดีบทนี้ ตกใจเมื่อระลึกขึ้นได้ว่า ตัวของเขาเองเป็นคนโกหกพระเจ้า ใช่ไหมครับ เพราะในพระคัมภีร์บอกว่าไงครับ ข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจว่า คนเรานี้เป็นคนโกหกทั้งนั้นเห็นไหมครับ คือคิดขึ้นได้ ผู้เขียนคิดขึ้นได้แล้วก็รู้สึกตกใจ นะครับ ว่าตัวของเขาเองก็เป็นคนที่โกหก และเราทั้งหลายด้วยเวลาฟังถ้อยคำของพระเจ้าเราเป็นคนอย่างผู้เขียนสดุดีบทนี้ ตกใจไหม เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง ไกลตัวหรือใกล้ตัวครับ ใกล้ตัวเราใช่ไหมครับ พี่น้องสังเกตไหมเวลาเราคุ้นคิดหรือใช้เวลาส่วนตัวอยู่มีบางคนมาแล้วไม่ให้สุ้มเสียงเป็นไงครับ บางคนหัวใจวายได้นะใช่ไหม บางทีเรากำลังอยู่แบบเงียบๆคนเดียวแล้วมีบางคนมาทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ระวังตัวบางคนเหมือนเรานิ่งๆอยู่ใช่ไหมครับหรือทำอะไรอยู่ใจจดจ่ออยู่สิ่งนั้นแต่บางคนมาข้างหลังแล้วก็มาผมเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นครับ ในทุกครั้ง ฉะนั้นพี่น้องครับ ประสบการณ์ของผู้เขียนนะครับ มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้น นะครับ เราเองก็เป็นคนที่ ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ การเป็นคนโกหกนะครับ ยอมรับ ใช่ไหมบางครั้งเราเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าบางทีใช่ไหมบางคนบอกพูดความจริงหมดก็ตายสิครับอาจารย์ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเจ็บใช่ไหมครับอาจจะรู้สึกแต่ว่ามันจะนำสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ เอเมนไหมครับถ้าเรา ตกใจแล้วหันกลับมาคิดใคร่ครวญ ทบทวนหรือพิจารณานะครับ สิ่งที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับหลังจากตรงนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับ เรามาดูว่าผู้เขียนสดุดีตกใจเพราะอะไร เขาจึงใช้ ประโยค ที่บอกว่าเมื่อคิดใช่ไหมครับได้ ว่าเราเป็นทำไมเป็นคนโกหกพระเจ้าเพราะอะไรครับ เพราะเขาค้นพบว่าตัวเขาเองนะเป็นหนึ่งในคนที่ชอบโกหก เป็นหนึ่งเลยนะเป็นตัวเอกตัวเอเลย คือมันคิดได้ใช่ไหมครับ ก็มีความรู้สึกว่า เราเป็นคนที่ชอบ โกหกคน พี่น้องครับ แล้วอะไรคือเรื่องโกหกที่ทำให้ผู้เขียนนี่ตกใจ ก่อนที่เราจะไปถึง คำตอบตรงนั้น ผมอยากให้เราไปดูที่ไปที่มาของเรื่องนี้ก่อนว่า สดุดี116นะครับถ้าเราดูต้องดูย้อนกลับไป นะครับตั้งแต่ข้อ1นะครับ คืออ่านข้อ1ถึงข้อที่9เนี่ยผู้เขียนได้เล่าถึงสภาพ ในอดีตที่ตกต่ำย่ำแย่ เมื่อพิจารณาจากลักษณะการเขียนนะครับเมื่อเรา ดูเหมือนว่า ผู้เขียนกำลังป่วยหนัก และป่วยไม่ใช่หนักธรรมดาป่วยใกล้จะตายนะครับ และเราเห็นนะครับว่า บริบทที่เขาเขียนหรือบันทึกไว้ บรรยายคล้ายกับว่ากำลังถูกคุกคามจาก แดนผู้ตาย ถูกคุกคามจากมัจจุราชนะครับ กำลังจะมาจับเขา และทำให้เขาล้มเขาเจ็บป่วยเขาร้องไห้ ผมเองมีประสบการณ์ตรงนั้นก็ อย่างที่เคยเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องครับถ้าเป็นสมัยนี้ใช่ไหมครับ อาการก็คงจะเป็นขั้นโคม่าใช่ไหมครับหรือเข้า ICU นะครับ สำหรับผู้เขียนที่เขียนใน เรื่องนี้ ผ่านตัวของเขาเอง พี่น้องครับ ถ้าหลายคนเข้า ICU เนี่ย โอกาสที่จะ ออกมาเนี่ย อาจจะน้อยใช่ไหมครับ หรือเปอร์เซ็นต์ที่จะออกจาก ICU ใช่ไหมน้อยนะ เหมือนที่ผมไปเห็นประสบการณ์แล้วไปเห็นหลายๆคน โดนเข้ามาแล้วอยู่ได้ไม่ถึง3 วัน 2 วันเห็นไหมครับบางคน เป็นอย่างนั้นในขณะที่ผมนอนป่วย2 คน 3 คนก็จากไปนะครับอยู่ข้างๆเตียงนั่นแหละ ห่างไปหนึ่งเตียง2 เตียง3 เตียง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็5 เตียงอย่างเงี้ย เป็นไป จบใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับถ้าผู้เขียนป่วยแบบนั้นหมายว่าปัจจุบันมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น สมัยก่อนไม่มีห้อง ICU ใช่ไหม ที่จะช่วย ฉะนั้นพี่น้องครับ อย่างที่ผมบอกหลายคน เมื่ออาการหนักเข้า ICU โอกาสที่จะรอดหรือพ้นจาก สถานการณ์นั้นอาจจะยาก ฉะนั้นผู้เขียนจึงคิดถึงเยียวยาจากพระเจ้า
ขอการ
นะครับ เพราะอะไรครับ ในเวลานั้นผู้เขียน มีความหวังเดียวคือพระเจ้า ที่เขามีอยู่ ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเขา เขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป เขาคงอาจจะไม่ได้กลับบ้าน เห็นไหมครับ เหมือนผมเหมือนกันนอนอยู่ตรงนั้น15 วัน เรายังไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่และเราจะออกตรงไหนใช่ไหมครับ ฉะนั้นใช้เวลาครับ ต้องพึ่งพาพระเจ้า อธิษฐานบอกพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับเวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่มัน ไม่มีความหวังใช่ไหมครับโอกาสที่เราจะผ่าน น้อยลง เราพึ่งพระเจ้า เราขอการช่วยพระเจ้าช่วยจากพระเจ้า ถ้าไม่งั้นเราก็คงไม่มีโอกาสกลับมาเหมือนหลายคน และท้ายที่สุด พระเจ้าได้ยินเสียงคร่ำครวญของ ผู้เขียนสดุดี116นี้นะครับ พระเจ้ารักษาเขาให้หาย เราทั้งหลายรู้ได้อย่างไรครับว่าพระเจ้ารักษา ผู้เขียนสดุดี116นี้ คำตอบอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า นะครับชัดเจนว่า ข้าพเจ้ารักพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงฟังเสียง และคำวิงวอนของข้าพเจ้า เห็นไหมครับ ในพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับ ในข้อที่1และข้อที่216ถ้าพี่น้องดู ข้าพเจ้ารักพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้าพระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณ ฟังข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้า จะทูลพระองค์ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตเอเมนไหมครับ เราเองต้องอยู่ในบริบทแบบเดียวกับผู้เขียน สดุดี116เพราะเขาขอบคุณพระเจ้าก่อน เขาพึ่งพาพระเจ้าก่อนเห็นไหมครับแล้วเขาเล่ารายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น บางครั้งเราต้องมาอะไรครับ มาตรวจสอบชีวิตของเราใช่ไหมครับมา ดูชีวิตของเราว่าเราดำเนินกับพระเจ้าเป็นอย่างไร เหมือนกับผู้เขียน สดุดี116ได้กล่าวไว้หรือไม่ ฉะนั้นพี่น้องครับการช่วยกู้ของพระเจ้าทำให้ผู้เขียน สดุดีบทนี้ได้กลับมาใช้ชีวิตใน ดินแดนของคนที่ยังเป็นอยู่เองได้ครับ ได้กลับมาอยู่กับคน ที่เขารักได้กลับมาอยู่กับครอบครัว ได้มาใช้ชีวิตที่จะทำไมครับ พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา พี่น้องครับ เราเห็นในข้อที่9นะที่ผมพูดเมื่อกี้ครับการช่วยกู้ทำให้ผู้เขียนได้กลับมามีชีวิต แต่พี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่พระเจ้ารักษาเขาให้หาย นี่คือเราต้องมาดูรายละเอียดตรงนี้ เมื่อพระเจ้ารักษาเขาให้หายแล้ว คำตอบ ของคำถามที่ว่าเขาตกใจอะไร นะครับที่ผมบอกก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ว่า ในช่วงที่ผู้เขียนนอนป่วยอยู่นั้นนะครับเขาได้สัญญากับพระเจ้านี่สำคัญนะ พี่น้องฟังดีนะ บางครั้งเราทั้งหลายสัญญากับพระเจ้าใช่ไหม ผมเองเหมือนกัน ผู้รับใช้ใช่ไหมครับเมื่อเรายังเป็นหนุ่มถวายตัวออกมายืนข้างหน้าใช่ไหมและอาจารย์ในฐานวางมือบอกว่าเราจะรับใช้พระเจ้าเราจะเป็นเหมือนพระเจ้าถึงเวลาหนึ่งมีงานมีอะไรต่างๆที่ดึงเราออกผมเองออกไปตรงนั้นครับ ใช้เวลาอยู่พอสมควร 10 กว่าปีนะ ที่ไปแล้วมันดีทุกอย่าง support เราหมดใช่ไหมครับ สุดท้ายพระเจ้าต้องเรียกเรากลับมาเพราะความใช่ไหมครับเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับชีวิตเรา และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่บางครั้งถ้าเราใจเราไปใช่ไหมครับผูกติดอยู่กับอะไรสิ่งนั้นจะเป็นนาย ในชีวิตของเรา ฉะนั้นผู้เขียนในช่วงที่เวลานอนป่วยอยู่นั้น เขาได้สัญญากับพระเจ้าหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะบอกว่าพระเจ้าครับ ขอเวลาสร้างครอบครัวใช่ไหมครับ อาจจะเป็นหนุ่มอาจจะเดี๋ยวขอเวลาที่จะหาแฟน พอได้แฟนมาแล้วพระองค์เจ้าขอเวลาอยู่สัก 2-3 ปีมีลูกสาวลูกชายก็ได้สักหนึ่งคนหลังจากนั้นก็บอกไงครับโอ้ได้มาแล้ว แทนที่จะได้ลูกชายก่อน ได้ลูกสาว พระองค์เจ้าค่ะขอลูกชายอีกหนึ่งคนใช่ไหม แล้วก็ขอพระเจ้าไปเรื่อยไงครับสัญญาแล้วก็ไม่เราตัวเราเองไม่รักษาสัญญาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็บอกว่าอุ้ยมีลูกแล้วความมั่นคงไม่มีพระองค์เจ้าค่ะขอการงานที่ดีหน่อยใช่ไหมแล้วก็ทำการงานได้งานได้เงินได้อะไรมากมายใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วบอกพระองค์เจ้าค่ะยังขาดรถเดี๋ยวนี้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อยากได้รถยนต์ บางทีเอาแบบเก่าๆก็ได้พระองค์เจ้าค่ะ แต่พอได้เก่าๆมาสักพักซ่อมบ่อยๆก็บอกพระองค์เจ้าค่ะขอมือหนึ่งใช่ไหมครับ และเล็กยี่ห้ออะไรก็ได้โนเนมก็ได้พอหลังจากนั้นเป็นไงครับ ก็ขอพระเจ้ายี่ห้อที่มันทำไมครับ เมื่อเราซื้อหมื่น ก็เลือกแสนใช่ไหมหลังจากนั้นก็ล้าน เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่สัญญาเราเองมาดูในที่ของเราบางทีเราสัญญาอย่างนั้นกับพระเจ้า เหมือนผู้เขียนสดุดีบทนี้ สัญญาไม่รู้อะไรเลยบางทีลืมด้วยใช่ไหมครับ ลืมคำสัญญาด้วย พระเจ้าครับพระเจ้าค่ะ อะไรต่างๆเห็นไหมเราพูดเนี่ยแหมเพราะมากเวลาอธิษฐานขอพระเจ้าเนี่ยดีมาก แต่พอมีปัญหาเป็นไงครับ หันหลังให้พระเจ้าเหมือนอาดัมเอวาเห็นไหมให้พระเจ้าเรียกใช่ไหมแต่ก่อนนี่เช้าเย็นพระเจ้ามานี่ก็ออกมาหาพระเจ้าคุยกับพระองค์ตลอดอ่ะแต่พอถึงเวลาหนึ่งเมื่อไม่ได้แล้วก็สะบัดใช่ไหมโทษนะครับสะบัดก้นใช่ไหมหันหลังให้พระเจ้าบางทีเราเป็นอย่างนั้นแหละ คำสัญญา ที่เราเองสัญญากับพระเจ้าอาจจะไม่ได้รักษาใช่ไหมครับ พอถึงเวลาหนึ่งเป็นไงครับบางคน พอถึงเวลาจะป่วยใช่ไหมครับ เป็นโรคที่ร้ายแรง แต่ตัวเองอาจจะไม่ได้รู้นะ พอถึงเวลาหนึ่งมันจวนตัวเข้ามาบอกพระเจ้าท่านรักษาลูกลูกจะรับใช้ลูกจะปฏิบัติลูกจะให้ทุกสิ่งกับพระองค์ พอหายปั๊บเป็นไงครับ